ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ก็วันนี้วันเสาร์ที่ 28 กันยา 67 นะครับ มาสายๆนะครับ เราก็มาสรุปผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่าอะไรยังไงเนาะ ส่วน ราคาของวันนี้นะครับ อัปเดตล่าสุดณเช้านี้นะครับ ว่ามีคู่ไหน ลงทำการแข่งขันในลีกอะไรราคาประมาณไหนนะครับนะ อ่ะเราไปสรุปกันเลยครับนะ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็มีฟุตบอลหลายรายการลงทำการแข่งขันครับ ก็เป็นพวกลีกยุโรปที่กลับมาแล้วเนาะ ในบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับทำใจหายใจคว่ำใช่ไหม <laughs> เสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ เล่นในบ้านตัวเองก็เจอกับโบคุมเนี่ยต่อ 2 ลูกใช่ไหม จบครึ่งแรกเนี่ยโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ตามหลัง1-2ครับ มองยังไงก็เสร็จครับไม่น่ารอดนะ สุดท้ายแล้ว เสือเหลืองพลิกกลับมายิง 3 เม็ดรวดครับ เอาชนะโบคุมไป 4-2 นะครับ ก็จะมีแบบเพื่อนๆบางท่านได้บางท่านได้ครึ่งหนึ่งบางท่านเสมอตัว แต่ไม่ว่าจะได้หรือจะเสมอตัวก็โอ้โห จงพอใจเลยครับที่ดอร์ทมุนด์ไม่เสียนะเมื่อคืน <laughs> นะ ส่วนในเกาโชซิลาอิตาลีครับ ราคา บอลใหญ่มาหมดเลยนะครับเอซีมิลานครับถึงแม้จะเหลือผู้เล่นเพียงแค่ 10 คนนะครับ แล้วก็ต่อลูกครึ่งแต่มิลานก็ เก็บกินตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วครับนำ 3-0 แล้วก็จบไปด้วยสกอร์นี้นะครับ ในลาลิก้าสเปนนะครับเรียวบายาโดลิดยังคงห่วยแตกเหมือนเดิมนะครับ เป็นเจ้าบ้านนะครับแล้วก็โดนมายอร์ก้าบุกมาสอยไป2-1นะครับ ในลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับลีกเอิงฝรั่งเศสเนี่ยโอ้โห แบรดนะครับแบรด ทีมที่ดูเหมือนจะดีกว่าครับแต่สุดท้ายบุกไปโดนโอแซเจ้าถิ่นครับ กระหน่ำไป 3-0 นะครับในขณะที่คู่ดึกนะครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงที่ใครก็มองว่าราคามันดูต่อแปลกๆนะครับ ต่อแลนส์แค่ลูกควบลูกครึ่งเองนะครับแต่ว่า ปารีสก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับเอาชนะไปได้3-1นะครับ เพราะงั้นใน 3 ตัวหลักนะครับบุนเดสลีกา ซีเรียอาแล้วก็ลีกเอิงเข้าหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นเสือเหลืองดอร์ทมุนด์ปีศาจแดงดำเอซีมิลานแล้วก็ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ เป็นคืนวันศุกร์ที่บอลใหญ่นัดกันมาเลยนะครับ ในเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับลูตันทาวน์เนี่ย ยังห่วยไม่เลิกครับบุกไปแพ้พลีมัธครับ1-3นะครับ ในขณะที่ฮอลแลนด์เอเรดิวิซีนะครับ ฮีเลนวีนนะครับก็บุกไปแพ้เฮลเคิลอัมเมโลไป1-2นะครับ ที่ไร้เทียมทานยิ่งกว่าเจ้ายุทธจักรก็คือ สปอร์ติ้งลิสบอนนะครับในโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะครับ ต่อยังไงก็กิน ต่อมากแค่ไหนก็กิน แต่เราไปจับมันทีเดียวโดนเลยนะครับ โอ้โห อย่างแสบนะ เมื่อคืนเนี่ยดูครับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ บุกไปต่อเอสโตริล2ลูกนะครับ ก็ครึ่งแรกก็นำแล้วอ่ะ 2-0 ครึ่งหลังก็มาเก็บตกอีกเม็ดหนึ่ง เท่ากับสปอร์ติ้งบุกไปกินเต็มครับ 3-0 โอ้ ถ้าเกาะสปอร์ติ้งมาเรื่อยๆเนี่ย ก็ถือได้ว่าเพื่อนๆก็น่าจะยิ้มได้บ่อยๆนะ แต่ตอนเราจะไปจับนี่แหละ มันจะมาหักหลัง <laughs> นะไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับ เมื่อคืนนี้ <coughs> จ่าฝูงเชลบอลเนี่ยตัวแสบเลยนะ ไอเชลบอลเนี่ยนะครับ มันต่อทีไรมันทำไมมันเอาไม่ได้สักทีนะครับ เมื่อคืนเนี่ย เป็นต่อสลิโกโลเวอร์ครึ่งควบลูกเสมอ 0-0 เลยนะครับ ในขณะที่เดอร์ลี่ซิตี้ทีมรองจ่าฝูง บุกไปเยือนด็อกเคดาครับ แพ้เลยดีกว่า 1-2 นะครับ กันเวยูไนเต็ดบุกไปเอาชนะวอเตอร์ฟอร์ส 2-1 นะครับ โบฮีเมียนบุกไปเอาชนะดันดัก 2-0 แล้วก็ที่สำคัญคู่ดึกเนี่ยนะครับ แชมล็อกโลเวอร์ที่ว่าแบบน่าจะนอนมาใช่ไหมเล่นในบ้านครับ แพ้ยับต่อเซนต์แพทริกไปถึง 0-3 เลยนะครับ ฟินแลนด์ไวคาลิก้าเมื่อคืนนี้นะครับกานิสตันเฮลซิงกิก็เฉือนเอาชนะ AC อูลูไป 1-0 นะครับ ตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับอิสตันบูลบูยูเชกครับบุกไปเอาชนะชีวาสปอร์ไป 2-1 นะครับ ในเบลเยียมโปรลีกนะครับ คับบูชก็เสมอกับชาเลลัวไป 1-1 เสร็จอีกครับคับบูช โรมาเนียซุปเปอร์ลีกครับ ปิโตลุนโปเอสติครับไล่ถล่มเฮอร์แมนสตัดไปถึง 4-1 นะครับ ในขณะที่ดินาโมบูคาเรสนะครับทำได้แค่เสมอกับโบโตซานี่ 2-2 นะครับ ลีกทูอังกฤษนะครับทรานสเมียโลเวอร์นะครับก็เสมอกับซัลฟอร์ดซิตี้ไป 0-0 ในลีกา2เยอรมันนะครับฟอร์ตูน่าดุสเซนดอร์ฟนะครับถึงจะราคาแปลกแค่ไหนก็ยังบุกไปเฉือนเอาชนะกอยเทอร์เฟิร์สไป 2-1 ครับ ในขณะที่อีกคู่หนึ่งครับอูมน้องใหม่ยังเรียกว่ายังคึกไม่เลิกครับก็เอาชนะไอทักเบลชวายไปถึง 3-1 นะครับ ซิลิบีอิตาลีนะครับ ซิดดาเตล่าก็หลุดแพ้โฟซิโนเน่คาบ้านนะครับ 1-2 เซกุนดาสเปนมากลับมาอีกแล้วครับ <laughs> เจ้าบ้านที่เป็นบอลต่อนะครับอัลบาเซเต้ทีมอันดับ 9 นะครับเจอกับลาคอนลุนย่าทีมอันดับ 19 นะต่างกัน 10 อันดับนะครับ ก็แพ้แบบ โอ้โหคาเละเลยเละคาสนามตัวเองเลยครับแพ้ลาคอลุนย่าไปถึง 2-5 นะครับ ในลีกเดอฝรั่งเศส 2 นะครับ มาติเกสเสมอดันเคอร์ไป 1-1 นะครับ บาสเตียเสมออานซี่ 2-2 ลาวาวเอาชนะปัว FC ไป 3-1 นะครับ เกอร์นอบถล่มเกิกมองฟุตไป 3-0 อาเมียงเอาชนะโรเดสอเวลอน 2-1 แล้วก็คู่ที่เราวิเคราะห์ออกหน้าช่อง แล้วก็ให้ทัศนะในกลุ่มไลน์สมาชิกคู่เดียวเลยนะครับ ก็คือลอริยองครับ ราคาแปลกใช่ไหมเมื่อคืนเราก็วิเคราะห์กันไปแล้วนะครับ เป็นต่อ 1 ลูกครับ สุดท้าย ไล่ถล่ม 3-0 ครับ ทั้ง 3 เม็ดเกิดขึ้นในครึ่งเวลาหลังนะครับทำเอาใจหายใจคว่ำนะครับ <laughs> นะ ในฮอลแลนด์ดิวิชั่น 2 นะครับ Excelsior ครับ ก็เอาชนะ AZ Alkmaar 2 ไป 4-2 FC ไอโอเฟนเสมอกับโรดา JC 0-0 โวเลนดัมแพ้ต่อ VVV เวนโล 2-4 เดนฮาร์กนะครับ ก็เสมอกับอูเทค 1-1 มาสทิดก็เสมอกับ FC ออส 2-2 นะครับ <coughs> ส่วนค่ำคืนวันนี้ก็ มากมายไก่กองนะครับ ดูเดี๋ยวผม plan ให้ดูก่อนเยอะมากนะวันนี้นะครับ เราไปเริ่มกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับมีคู่ หัวค่ำนะครับ 6:30 นนะครับ สาลิกาดงนิวคาสเซิลครับจะเปิดเซนต์เจมส์พาร์ครับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จ่าฝูงนะครับ คู่นี้เขายกให้แมนซิตี้บุกไปต่อที่1ลูกนะครับ ที่เหลืออีก5คู่เตะ3ทุ่มนะครับ ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับได้เล่นในเอมิเรตสเตเดียมนะครับรับการมาเยือนของสุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ก็อาร์เซนอลตอนนี้ราคาล่าสุดเป็นต่อถึง2ลูกโอ้โห มโหฬารมากนะครับ ในขณะที่สิงห์น้ำเงินครามเชลซีนะครับเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์รับการมาเยือนของไบรตันนะครับ ก็เขายกให้เชลซีเป็นต่อครึ่งควบลูกนะครับ เจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ซึ่งดูแล้วเหนียวแน่นเหลือเกินฤดูกาลนี้นะครับ วันนี้เล่นในซิตี้กราวนะครับ รับการมาเยือนของเจ้าสัวน้อยฟูลแลมเนี่ย ก็ฟอเรสต์เป็นต่อที่หน้าปอปานะครับ เบรนท์ฟอร์ดนะครับเล่นในบ้านเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดเป็นต่อปอนะครับ คริสตัลพาเลซนะครับจะบุกไปต่อเอเวอร์ตันถึงกูดิสันพาร์คราคาเสมอ ก็คืออยู่คริสตัลพาเลซได้8นะครับอยู่เอเวอร์ตัน10ได้10ใช่ไหม คู่ดึกนะครับ 5 ทุ่มครึ่งครับคู่นี้นี่ จะมีอะไรในกอไผ่หรือเปล่านะครับ หมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์สนะครับจะเล่นในลังนะครับรับการมาเยือนของหงแดงลิเวอร์พูลทีมรองจ่าฝูงนะครับ เขายกให้ลิเวอร์พูลบุกมาต่อถึงลูกครึ่งครับตอนนี้โอ้โห แมนซิตี้กับลิเวอร์พูลวันนี้จะว่างานหนักก็ ก็ไม่หนักนะ ลิเวอร์พูลดูเหมือนจะสบายแต่ว่าในเกมเราไม่รู้อะนะไอ้วูฟนี่มันก็ทุกทีมันจะเป็นใบเบื่อใบเมากับทีมใหญ่ๆอยู่แล้ว แต่ฤดูกาลนี้ดูพิษสงมันลดน้อยถอยลงไปเนาะ ในขณะที่นิวคาสเซิลครับดูว่าวันนี้จะยันเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้หรือเปล่านะครับ บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเตะพร้อมกัน 2 ทุ่มครึ่งเนี่ย5คู่นะครับ อาร์บีไลป์ซิกนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อเอาส์บวกลูกควบลูกครึ่งนะครับ ไฟรบวกเล่นในบ้านเป็นต่อซังเปาลี1ลูก มึนเช่นกลัดบักนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อยูเนียนเบอร์ลินปอปานะครับ ม้าขาวสตุตการ์ดบุกไปต่อโวฟบวกปอปานะครับไมล์05เล่นในบ้านเป็นต่อไฮเดนฮิมครึ่งลูกนะครับแล้วก็คู่ดึก 5 ทุ่มครึ่งนะครับ เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกจ่าฝูงนะครับเล่นในรังของตัวเองนะครับ รับการมาเยือนของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนี่ คู่นี้เนี่ย ดูครับว่าเลเวอร์คูเซ่น ทีมที่เรียกว่าตายยากอ่ะวันนี้ จะตายไหม <laughs> บุกมาถึงรังเสือใต้นะครับคู่นี้เขาให้บาเยิร์นมิวนิกเป็นต่อครึ่งควบลูกนะครับ ในเกาโชซิลาอิตาลีนะครับ2 ทุ่มนะครับ งูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับจะบุกไปต่อทีมแรงนะครับทีมเรียกว่าดาวรุ่งเลยอย่างอูดิเนเซ่นะครับ อินเตอร์เนี่ยบุกไปต่อถึง1ลูกนะครับในขณะที่5ทุ่ม ไอมาลายยูเวนตุสนะครับจะบุกไปต่อเจนัวครึ่งควบลูก ตี 1:45นะครับอัตแลนตาบุกไปต่อโบโลญญาปอปานะครับ ลาลิก้าสเปนนะครับ1ทุ่มเกตาเฟ่โอ้โห เล่นในบ้านเจอกับอาราเบสนะครับเกตาเฟ่นี่ลองบวยนะ19เล่นในบ้านนี่ตอนนี้ อยู่เกตาเฟ่10ได้8นะอยู่อาราเบส10ได้10ครับโอ้โห ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างแปลกระดับหนึ่งนะครับ 3 ทุ่ม 15 นาทีลาโยบาเยกาโน่ครับเล่นในบ้านเป็นต่อเลกาเนสครึ่งลูก 5 ทุ่มครึ่งนะครับเรียวโซเซียดัด เล่นในบ้านเป็นต่อไอ้ข้างคาวบาเลนเซียครึ่งลูก แล้วก็คู่ดึกตี 2นะครับ เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาครับจ่าฝูงจะบุกไปต่อโอซาซูน่าลูกควบลูกครึ่งนะครับ ดูครับว่าบาร์เซโลนายังจะร้อนแรงต่อไปไหมนะครับ ในลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ4ทุ่มนะครับ ลองเล่นในบ้านเป็นต่อนีสครึ่งลูกนะครับ6ทุ่ม ลิวนะครับจะบุกไปต่อเลออาฟครึ่งควบลูก แล้วก็ในเวลาตี 2นะครับ โมนาโคครับเล่นในบ้านเป็นต่อมงเปริเย่นะครับลูกครึ่งนะครับ ในเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับเหมือนเดิมครับ รอบ 6 โมงเย็น 30 นาทีเนี่ยมี 3 คู่นะครับ ที่เหลืออีก 7 คู่เนี่ยเป็น 3 ทุ่มนะครับ รอบเย็นก่อนนะครับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนจ่าฝูงนะครับจะบุกไปต่อเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ปอปานะครับ ดูราคาเนี่ยแปลกเลยนะคู่นี้ ไหลมาจากราคาเสมอนะ ตอนราคาเปิดก็ดูแบบแป่งๆแล้วพอไหลเนี่ย ก็เหมือนไหลไม่ขาดนะครับ กุหลาบเพลิงแบ็กเบิร์นโลเวอร์ครับเล่นในบ้านเป็นต่อฐานเสือราชินีควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ครึ่งลูกนะครับ เจ้านกขมิ้นเหลืองอ่อนนอริชซิตี้จะบุกไปต่อแกะเขาเหล็กดาร์บี้เคาน์ตี้หน้าเสมอ เรือรบซันเดอร์แลนด์นะครับจะบุกไปต่อแตนอารวาสวัตฟอร์ดราคาเสมอ ดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับจะบุกไปต่อปอร์ตสมัธครึ่งลูก เบิร์นลี่นะครับจะบุกไปต่อออกฟอร์ดยูไนเต็ดครึ่งลูกนะครับ ยุงทองลีดส์ยูไนเต็ดนะครับเล่นในแอลเลนโรดนะครับวันนี้ เป็นต่อช้างกระทืบโลงโคเวนที่1ลูกนะครับ สิงห์แดงมิดเดิลสเบอร์นะครับวันนี้ก็เฝ้าลังนะครับ ฮิลส์เบอร์เลอร์ใช่ไหมใช่หรือเปล่านะมิดเดิลสเบอร์ ก็เล่นในรังนะครับเป็นต่อช่างปั้นหม้อนะครับสโต๊กซิตี้ครึ่งควบลูกนะครับ แล้วก็ฮันซิตี้ครับเล่นในบ้านเป็นต่อคาร์ดิฟซิตี้บวยเนี่ยครึ่งลูก ปิดท้ายด้วยมิลวอลครับเล่นในบ้านเป็นต่อเปสตันครึ่งลูกนะครับ <coughs> ฮอลแลนด์พรีเมียร์นะครับเอเรดิวิซี่นะครับ 3 ทุ่มครึ่งเนี่ย PSV ไอโอเฟนครับจ่าฝูงจะบุกไปต่อวิลเลียมทเว2ลูกครับ <laughs> 2 ลูกเต็มๆเลยนะครับ 5 ทุ่ม 45นะครับเฟเยนูร์ดจะบุกไปต่อไนเมเกน1ลูก ตี 2นะครับสปาร์ตาลอตเทอร์ดัมครับเล่นในบ้านเป็นต่อฟอร์ทูน่าซิสตาร์ดครึ่งลูกนะครับ โปรตุเกสมาอีกแล้วครับโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะครับ 3 ทุ่มครึ่งนะครับ โมไลเลนเซ่บุกไปต่ออามาโดล่าปอปานะครับ 6 ทุ่มวิกตอเรียกิมาไลส์บุกไปต่อคาซาเพียครึ่งลูก แล้วก็ตี 2 ครึ่งนะครับ เบนฟิก้าเป็นต่อกิลวิเซนเต้2ลูกมันมาอีกแล้วเบนฟิก้าเนี่ยไม่เหมือนกับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ เบนฟิก้านี่เราโดนไปทีหรือ2ทีนะ ต่อเยอะๆอย่างนี้แหละ แต่มันแค่เฉือนไง ถ้าจะรอบอลต่อ ในโปรตุเกสเนี่ยรอไปจับไอ้สปอร์ติ้งดีกว่าครับเบนฟิก้าดูมันไม่ค่อยจ้าบเท่าไหร่ <laughs> ชนะอยู่แต่ไม่ค่อยขาดอ่ะ ในลีกา2เยอรมันนะครับ <coughs> 6 โมงเย็น3คู่นะครับ สิงห์เหนือฮัมบูร์กเล่นในบ้านเป็นต่อพาเดอร์บอร์นนะครับครึ่งควบลูก ดามสตัดเล่นในบ้านเป็นต่อมักเดเบิร์กหน้าเสมอนะครับ แล้วก็ไกเซอร์สเลาเทนจะบุกไปต่อจอห์นเลเจนเบิร์กเนี่ยครึ่งลูกนะครับ ในขณะที่เวลา ตี 1:30 นะครับ ราชันสีน้ำเงินชาเก้04ครับจะบุกไปต่อพูเมนมูนสเตอร์น้องใหม่ปอปานะครับ เกาโชซีรีบีอิตาลีนะครับเตะพร้อมกัน3คู่เวลา2ทุ่มตรงนะครับ ซาสซัวโลนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อสเปเซียครึ่งลูกนะครับ บาลี่เล่นในบ้านเป็นต่อโคเชนซาปอปา แล้วก็คาลาเลนเซ่นะครับเล่นในบ้านเป็นต่อเลเจน่าเนี่ยหน้าเสมอนะครับ แล้วก็มากันถึงเซกุนด้าสเปน2นะครับ 3 ทุ่ม 15 2 คู่นะครับอูเอสกานะครับจะบุกไปต่อมิลานเดสหน้าเสมอนะครับ คาดิชนะครับเป็นเจ้าบ้านแล้วก็เป็นบอลต่อครับ วันนี้ เป็นต่อเอลเดนเซ่ผู้มาเยือนครึ่งควบลูกนะครับ แล้วก็ 5 ทุ่มครึ่งนะครับสปอร์ติ้งกีคอนครับ เล่นในบ้านเป็นต่อเลียวซาลาโกซาปอปานะครับ ตี 2นะครับมาลาก้าเล่นในบ้านเป็นต่อเอลเช่ราคาเสมอนะครับ ไอ้เจ้าบ้านที่เป็นบอลต่อในเซกุนด้าสเปน2เนี่ยนะครับ มันก็จะมีราคาแปลกก็คือสปอร์ติ้งกีคอนเนี่ยนะครับทีมอันดับ16เล่นในบ้านเนี่ยเป็นต่อรองจ่าฝูงอย่างเรียวซาลาโกซาปอปาเลย บอลบังคับชนะแต่มันจะชนะหรือเปล่า <laughs> เพราะโดยอาถรรพ์เจ้าบ้านที่เป็นบอลต่อนะครับ แต่ถามว่าถ้าเป็นราคาแปลกแบบเนี้ย จริงๆมันก็ต้องมีอะไรที่เหนือกว่าเนาะแต่ว่า ไออาถรรพ์เนี่ยมันจะดับได้ไหม <laughs> นะ ในขณะที่ไอ้มาลาก้านี่ก็แปลกนะครับทีมอันดับ7ได้เล่นในบ้านตัวเองนะครับ แต่ถามว่าเจอกับทีมอันดับ15ผู้มาเยือนเนี่ยต่อแค่ราคาเสมอนะ10ได้8ธรรมดาเนี่ยมันก็แปลกแล้วนะอันนี้แปลก2ตัวเลยนะ ก็ลองดูครับว่า อะไรยังไงนะครับ <coughs> นี่ก็คือบทสรุปของเมื่อวานนี้แล้วก็ราคาล่าสุดของค่ำคืนวันนี้นะครับ ยังไงเข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับคอมเมนต์มาคุยกันบ้างก็ได้นะครับ ส่วนท่านไหนที่ อยากจะสนับสนุนกันโดยไม่เดือดร้อนนะครับก็สามารถแอดไลน์มาสมัครสมาชิกเพื่อรับทัศนะแล้วก็ข้อมูลต่างๆส่งตรงถึงไลน์ส่วนตัวของท่านนะครับ สมัครมาได้ที่ LINE ID นะครับ ทีเด็ดน้ำมูนะครับ TDED นะครับ NAMOO นะครับประมาณนี้แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในรอบเย็นครับช่วงนี้ พักผ่อนนอนหลับก่อน <laughs> แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ